พาพี่น้องขึ้นเขาค่ะพี่น้องมื้อนี้โอ้ยหนาวค่ะ เมื่อนี้อยู่ที่เอ่อประมาณสององศาบนภูเขาอยู่ข้างล่างประมาณแปดเก้าองศาพี่น้องเยือกเย็นแต่ว่าบายบายค่อยๆบายบายค่อยๆมีมีอันอันมีแดดอยู่ค่ะข่อยเบ้าพิษพี่น้องเพราะข่อยข้างกระไตสั่นมันหนาวโอ้ยเอาไปเลาะป่าน้ำกันจ้ะโอ้ยเราขับรถขึ้นภูเขานะคะวันนี้มาขึ้นมาลาโดนนะคะมีหิมะอยู่พี่น้องแดดกระซองหิมะก็กำลังละลายค่ะทางขึ้นเขาขับเร็วบ่ได้ค่ะค่อยๆขับไปอันนี้ก็หิมะตกแล้วแต่ว่าละลายแล้วเนาะมีแดดแล้ว
L'itinéraire.
ขึ้นมาฮอดบนภูเขาแล้วเด้อพี่น้องหมองนี้เขาเอิ้นว่าลาโดนเนาะที่เป็นสถานทรงไอ้ไอ้นั่นของสวิตคอมพี่น้องสวยบรรยากาศบนภูเขาพี่น้องพามาเบิ่งภูเขาสวิตบัดนี้เขาสูงสูงเขาที่ไม่มีต้นไม้ขึ้นคือสูงมากเด้อพี่น้องเด้อ
Rejoignez l'itinéraire.
มานีน่ามา
Alors je vais la lâcher. Tu l'appelles.
นีน่าเบียเบียอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหยียบหิมะพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหวบ่น้อลูกสาวข่อยพานีน่ามาเบิ่งหิมะครั้งแรกพี่น้องเพิ่นเคยเห็นตอนหิมะตกแต่ว่าเพิ่นเคยเห็นแบบแข็งๆแบบนี้เบิ่งใหญ่เลยเด้ออุ้ยอุ้ยหนาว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 ไหมนีน่าโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหม
Viens. Elle est même pas impressionnée.
นีน่าบอกข่อยบ่หนาวดอกเจ้าอะล่ะหนาวเอาเสียงสั่นล่ะนีน่าบอกเบิ่งพี่น้องนี่ทางขึ้น เรือโดนเด้อค่ะ
Et elle est même pas impressionnée, hein.
เบิ่งภูเขา
Même pas peur.
โอ้ยหาสิย้านแหละคุณแม่เนาะหนาวไหมนีน่าพาน้องนีน่ามาขึ้นเขาพี่น้องมื้อนี้โอ้ยน่ะเทือกเขาสูงหิมะกะตกกะละลายแล้วเด้อมีแดดกะละลายทันทีเลยพี่น้องนี่บนเขาที่มองจากบ้านมาดามแจ๋วมาก็เห็นเด้อลูกกลมๆทั้งเทิงเขาเอิ้นว่าละโดนพี่น้องตรงกันข้ามบ้านข่อยเลยนี่ค่ะนี่นากะแลนใหญ่เลยหนาวหลายอีกฝั่งหนึ่งละลายเบิดละหิมะเพราะว่ามันมีแดดเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเสียงนกนี่นะอย่าไปนะมันหนาวมาเร็ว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 ลูกได้ยินเสียงนกสิเลียนใส่เขาพี่น้องลูกสาวข่อยออกมาลูกลงมามันหนาวมาเร็วมาเร็วกลับบ้าน บ่อยากกลับเสยแล้ว เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบนเขาหิมะสูงๆแต่ว่าหิมะบ่ได้หลายเด้อพี่น้องนี่ก็ตกอยู่ค่ะแต่ว่าก็ตกบ่ได้หลายเจอแดดก็ละลายแล้วเนาะค่ะมีแดดอยู่หน่อยตอนนี้ก็บ่ายสามโมงพี่น้องโอ้ยแต่ว่าหนาวแฮงไปลงไปข้างล่างกันเถอะข่อยหนาวข่อยบ่ไหวแล้วสั่นพี่น้องบ่ได้ใส่เสื้ออันนั้นมาคิดว่ามันสิบ่หนาวปานนี้บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาโอ้ยจะมันเยือกจะมันเย็นพี่น้องจะมันหนาวโอ้ยบรรยากาศสวยแต่ว่าหนาวแฮงลูกสาวข่อยจักหนาวบ่หนาวแล่นเสยข่อยนี่ล่ะหนาวพาขึ้นขึ้นเขามื้อวันหยุดพี่น้องจ๋าเบิ่งทางลงก็ลาดชันคักบรรยากาศดีเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องเด้อค่ะมื้อนี้นี่ล่ะค่ะเขาสวิสก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้มีอั่นหิมะลงหลายลงก็ละลายไปเบิดแล้วเนาะลงไปสองสามมื้อก่อนค่ะลงพอให้เห็ดข่อยตายซื่อๆโอ้ยไปแล้วพี่น้องข่อยหนาวหลายป่ะๆขึ้นรถ
Ah, je sais où on est à la barrière. Maintenant, c'est bon.
อันนี้ก็เป็นหม้องมาชมวิวเด้อพี่น้องชื่อว่าเพิ่นชื่อว่า La
Tu peux enlever ça, là.
Barrière นะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง
Parce que si elle marche là-dessus, elle se plante dans les pieds.
โอ้ตาย ตาย
Regarde ça. Regarde.
หนาวเสาเสาอะไรนะเขาเรียกว่าเสาโทรคมนาคมบ่เออเสาอิหยังพี่น้องข้อยเว้าบ่เป็น <laughs> เสาการสื่อสารพี่น้องอย่างสูงค่ะตั้งอยู่บนภูเขาสูงเบิ่งค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งวิวแนมเห็นฮอดเมืองโลซานพู้นน่ะพี่น้องฝั่งพู้นขาวๆวาเล่เด้อพี่น้องภูเขาสูงๆสวยๆพู้นเอาซูมพี่น้องเบิ่งเอาทำไมซูมไม่ได้ซูมไปได้แค่นี้เหรอนี่ค่ะพี่น้องภูเขาสวยๆข้างล่างเป็นแม่น้ำเอ่อลักเอ่อทะเลสาบพี่น้องทะเลสาบลักเลมงหรือทะเลสาบเจนีวานะคะพี่น้องเบิ่งเขาฝั่งพู้นสวยงามเนาะค่ะเออวันนี้มีแดดพอให้เห็นอยู่แต่ว่ามองลงไปข้างล่างวิวบ่ค่อยชัดปานใดบ้านเรือนคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยชัดแต่ว่าวิวข้างข้างบนสูงภูเขานี่อย่างชัดเลยสวยงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะบรรยากาศสวยๆทางเจนีวาทางพู้นค่ะทางเจนีวาเป็นหมอกแนมบ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้องค่ะ ภูเขาสวยงามอีหลีพี่น้อง โอ้ย เย็นเยือกเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวพี่น้อง เที่ยวชมวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ภูเขาบนภูเขาสูงนะคะ อีกวิวฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ บนภูเขาจูฮานะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งฝรั่งเศส ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งสวิต นะคะ สวิตแถววาเลนะคะ โอ้ย สวยงามอีหลีพี่น้อง เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศ ออนซอนอยากให้ไปเห็นนำกัน แต่ว่าความไต่ความสวยงามนี่ คือความหนาวเย็นนะคะ เบิ่งแดดออกพี่น้อง แดดออกจะเห็น เอ๊ะ นีน่า หนาวไหมลูก หนาวบ่หนาวบ่ โอ้ย หนาวอีหลีพี่น้อง ความเย็นเยือก พาขึ้นมาเบิ่งวิวงามๆด้วยพี่น้อง แนมลงไปข้างล่างก็เห็นบ้านเรือนคนก็บ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่ามันเป็นหมอกเนาะ แต่ว่าทางเทิง โอ้ย แนมลงไปชัดคักภูเขา สวยงาม ขาวๆพู้นก็เป็นเทือกเขาแอลป์เด้อพี่น้องเด้อ สวยงามจริงๆค่ะ เทือกเขามงบลงนะคะนงตรงนู้น แดดดีพี่น้องหม้องนี้แดดอุ่นๆอยู่ค่ะพอเจอแดดก็อุ่นๆอยู่ค่ะ แต่ว่า พออั่น พอบ่มีแดดแดดร่มลมตกแหน่ก็หนาว มานี่น่ะขึ้นรถกลับบ้านเฮาบัดตานี้ลาพี่ลาน้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ก็หนาวแรง <laughs> เมื่อละเมื่อละเอ้า มาขึ้น หั้น ขึ้นภูเขาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ก็สวยอยู่พี่น้องแต่ว่าก็หนาว แต่ว่าคุณนายบ่อยากขึ้นรถเด้ตอนนี้พุ่นน่ะ เอาไปนำเอากันข่อยสิขึ้นรถไปท่าข่อยหนาว นี่นะมาเร็วเร็ว บ่เมื่อกลับผู้เดียวได้ข่อย มองมองนี่ล่ะพาพี่สาวมาหาเห็ดตอนพี่สาวมาฝรั่งเศสปีตั้งแต่หลายปีแล้ว <laughs> มองนี่ป่านี่ล่ะค่ะพี่น้องเห็ดรังแหล่หลายหลายสมัยก่อน นี่ค่ะ หลังจากอันหลังบ้านแต่ก่อนบ่มีบ้านหลังนี้บ่มีอันชาเลหลังนี้ป่านี่ล่ะค่ะ งัวควายเขาเจ้าก็หลายมาปล่อยตอนหน้าหน้า ไอ้หน้าร้อน ตอนนี้งัวควายก็บ่มีแล้วมันหนาวเนาะเขาเจ้าก็ไล่ลงไปเก็บไปเบิดล่ะพี่น้อง พุ่นน่ะสวยดีค่ะ บรรยากาศ อันนี้เป็นร้านอาหารเทิงภูเขาเด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นปิดเนาะค่ะว่าสิมาดื่มกาแฟเพิ่นปิดค่ะ ก็เลยลงมาถ่ายรูปเอาหม้องนี้ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ สวยๆเลยค่ะ บรรยากาศงามๆ